ค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในเจาะลึก WITCHOAR ซึ่งคำถามมีหลายคำถามมากๆนะคะเพราะฉะนั้นไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนค่ะ คำถามแรก
คำถามแรก ถ้า Master Mage เป็นครึ่งเทพ วิทเป็นผู้วิเศษ ถ้าสู้กันใครชนะแบบตัดเอาความเป็นศิษย์อาจารย์ออกก่อนค่ะ
วิชนะค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็วิทเก่งกว่า
อ๋อ
วิทเป็นแม็กลิสอ่ะ
วิทเป็นมากกว่าแม็ก อ๋อ วิทเป็นแม็ก ถ้าเทียบกับว่าไม่ได้เป็นผู้วิเศษแต่ก่อนเป็นผู้วิเศษวิทก็เป็นแม็กลิสอยู่แล้ว แต่ว่าเมจเป็นแค่ศาสตร์เดียว
ใช่ ใช่เมเมเขาหยุดอยู่แค่เป็นเป็นแค่ไอ้นี่ไงเป็นแค่ที่หนึ่งของสูงสุดเขาไม่ไปอนันต์ไงแต่ว่า
เออสูงสุด อนันต์ แต่วิทเป็นอนันต์อ่า
อนันต์ใช่เมกลิสสูงกว่า
พี่กันคะ master แต่ละคนเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
อันนี้บอกไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันยังไม่ไม่ไม่ definite ออกมานะคะเอารอ The Master of Witcheria ค่ะ
ทุกคนรออ่าน โอเค แล้วคำถามสุดท้ายถามว่า ตอนมีตอนที่พี่กันบอกว่าเมดกับวิกแอบไปสำนักงานฮอปกิน แต่ว่ามันมีอันนึงที่พี่กันจากวิชชอ อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดวิทห้ามไม่ให้เหล่า master บุกสำนักงานใหญ่ของฮอปกิน อย่างนี้วิทไม่โกรธเหรอคะ
เขาไม่ได้บุกเขาไปเดินเล่น แต่หลังจากเดินเล่นกลับมาแล้วเนี่ยวิทก็เลยสั่งห้าม
อ๋อ
ว่าไม่ให้ไปอีกเพราะฉะนั้นแผนที่ก็เลยมีไม่ครบ พอเจเข้าไปก็เลยได้ครบเลย
อืม เจความจำดีเนาะ แถมมีแอดโมกับบิมด้วยเนาะ
อ่าใช่ใช่
ช่วยกันจำ
ใช่ใช่ใช่ก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะแล้วเจอกันค่ะ
อ่าโอเค